พี่น้องที่รักโอกาสที่เรามาสมโภช นักบุญทั้งหลายในวันนี้ ก็มีประโยคหลายๆประโยคที่ เราได้ฟังแล้วก็รู้สึกว่าก็เป็น ประโยคที่มีความหมายสำหรับเราแต่ละคน อย่างประโยคเช่นที่ว่ามีผู้คนจำนวน หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน คน ที่ได้เข้าสู่พระอาณาจักรของของพระเจ้า นั่นคือตัวเลขที่สมบูรณ์ที่สุดในที่พระคัมภีร์หมายถึง นั่นก็หมายความว่าพระเยซูเจ้าไม่ปรารถนาให้คนใดคนหนึ่งต้องเสียไป อีกคำคำหนึ่งที่พ่อรู้สึกว่า คนเหล่านี้มาจากไหน มาจากทุกเผ่าทุกประเทศทุกภาษา ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์ ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะได้รับความรอด และทุกคนมีสิทธิ์ที่จะได้อยู่เบื้องหน้าพระชุมพาน้อย อีกประโยคหนึ่งที่พ่อรู้สึกว่าสำคัญแล้วก็สะดุดใจ นั่นก็คือว่าผู้คนเหล่านี้มาจากการถูกเบียดเบียนครั้งใหญ่ เขาได้ซักเสื้อขาวของเขาในพระโลหิตของลูกแกะ ในพระโลหิตของลูกแกะ ไม่ได้หมายความว่าพระเยซูเจ้าหรือลูกแกะเนี่ยได้ซัก เสื้อผ้าของเขาจนขาวสะอาด แต่ว่าเขาได้ซัก นั่นก็คือหมายความว่าความรอดที่พระเยซูเจ้า นำมาให้นั้น ไม่ใช่พระเยซูเจ้าเป็นฝ่ายที่กระทำอย่างเดียว แต่ว่าเป็นผู้ที่เชื่อในพระองค์ และได้ร่วมทุกข์ร่วมสุขกับองค์พระเยซูเจ้า ชำระวิญญาณของตัวเองให้สะอาดบริสุทธิ์ เพื่อจะได้อยู่ต่อหน้าองค์พระผู้เป็นเจ้า ในวันนี้สิ่งที่เดี๋ยวหลังจากที่บทถวายเสร็จนะครับ บทนำขอบพระคุณมิสซาสมโภชในวันนี้ ซึ่งพี่น้องก็ได้ยินทุกๆปีนะครับ เพราะก็ย่อยออกมาให้พี่น้องได้ฟัง ประการแรกเดี๋ยวพระสงฆ์ก็จะสวดนะครับ เพราะก็จะสวด สิ่งที่ เตือนจิตใจเราก็คือว่า ขอให้เราได้สวดภาวนาว่า ให้เราได้คิดถึงเมืองสวรรค์ ซึ่งเป็นนครเยรูซาเล็มใหม่ เป็นบ้านเกิดเมืองนอนแท้จริงของเรา นี่สิ่งหนึ่งก็คือเป้าหมายในชีวิตของเรา นะครับ ในชีวิตของเราแต่ละวันแต่ละคน ขอให้เราได้คิดถึงพระอาณาจักรของพระเจ้า อาณาจักรสวรรค์ที่เป็นบ้านเกิดเมืองนอนของเรา เรามาจากพระเจ้า เรามาจากสวรรค์ ทุกวันที่เราดำเนินชีวิต อย่างที่พ่อบอกในตอนต้นมิสซา มันมีทั้งสิ่งที่ดี และก็สิ่งที่เลว ที่เข้ามาในชีวิตของเรา เราถูกผจญ เราจะเอาตัวรอดหรือไม่ เพราะฉะนั้นก็ขอให้เราคิดว่าเป้าหมายในชีวิตของเรา ก็คือพระอาณาจักรของพระเจ้า ประการที่สอง พี่น้องของเรามากมายได้รับมงกุฎนิรันดรแล้ว นะครับ พวกเรามนุษย์มีความอ่อนแอ แต่ว่าหลายคนก็ตกในบาปและอื่นๆ แต่ว่าหลายคนก็ได้รับมงกุฎนิรันดรในสวรรค์ หลายคนเป็นคนที่ศักดิ์สิทธิ์ตั้งแต่แรก หลายคนเป็นคนที่กลับใจในภายหลัง แต่สุดท้ายเราก็พบว่า เราก็พบว่า คนที่ เอาชนะการผจญทดลอง ได้รับมงกุฎนิรันดรในสวรรค์ ประการที่สามเราได้เห็นว่าเราทุกคนซึ่งกำลังเดินทาง เราผ่านการผจญการทดลองบนโลกนี้ เราสวดขอพระเจ้า ให้เราได้เอาชนะความอ่อนแอ และการเบียดเบียนการถูกเบียดเบียนต่างๆเพื่อการอยู่ร่วมกับบรรดาผู้ศักดิ์สิทธิ์เหล่านั้น นะครับถ้าหากเราคิดว่าเรารักนักบุญองค์นี้เรารักพระเจ้าเรารักแม่พระ เราศรัทธาใน ทูตสวรรค์และอื่นๆก็ขอให้เราได้คิดถึง ชีวิตในภายภาคหน้า เราปรารถนาที่จะอยู่ร่วม กับผู้ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย อีกประการหนึ่งนะครับในบทสวดนั้นบอกว่าพระเจ้าได้ได้ได้ประทานแบบอย่างของบรรดานักบุญ เพื่อเป็นแรงจูงใจ ให้เราได้เลียนแบบ ตรงนี้ที่พ่ออยากจะเน้นกับพี่น้องว่า บางครั้งพี่น้องบอกว่าเราล้างบาปตอนเด็กๆแล้วพ่อแม่หรือคุณพ่อฝรั่งสมัยก่อน คุณพ่อที่อาจจะเสียชีวิตไปหลายๆคนแล้วตั้งชื่อนักบุญอะไรให้ฉันก็ไม่รู้ นะครับตั้งชื่อนักบุญอะไรให้ไม่รู้แล้วก็ไม่เคยรู้ว่าประวัตินักบุญของตัวเองเนี่ยเป็นอย่างไร ไม่รู้แล้วก็ไม่ได้แสวงหาที่จะรู้เพราะฉะนั้นพ่อคิดว่านักบุญที่ เราได้รับตอนรับศีลล้างบาปเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็เป็นความรับผิดชอบที่เราจะไปศึกษาว่านักบุญองค์อุปถัมภ์ของเราเนี่ยเป็นนักบุญที่มีลักษณะนิสัยอย่างไร รักพระเจ้าอย่างไรมีพฤติกรรมอย่างไรที่แสดงออกถึงความรักต่อพระเจ้าแล้วก็เราก็สามารถที่จะเลียนแบบนักบุญองค์นั้น ประการที่สองถ้าหากว่านักบุญนั้นเป็นนักบุญในศตวรรษที่หนึ่งที่สองที่สามบางครั้งเนี่ย เราไม่รู้ว่านักบุญองค์นั้นมีประวัติความเป็นมาอย่างไร อย่างคุณแม่ของพ่อเนี่ยอายุเก้าสิบเจ็ดปีแม่พ่อพ่อสวดให้แม่ทุกวันนะครับขอพรพระแม่พ่อนักบุญโรมูรานะครับโรมูราแต่ว่าพ่อก็ไปดูใน ภาษาอังกฤษไปพิมพ์ดูอะไรก็ไม่มีประวัตินักบุญองค์นี้เพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่น้องอาจจะเจอคล้ายๆกันก็คือว่าพี่น้องก็อาจจะหานักบุญองค์ใดองค์หนึ่ง ในยุคปัจจุบัน หรือถ้าหากสามารถอ่านประวัติได้ก็ยึดนักบุญองค์นั้นองค์นี้เป็นที่พึ่งและก็เลียนแบบท่าน นี่จึงเป็นเหตุผลที่ว่าจะช่วยให้เราได้เป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์นะครับนักบุญมีไว้เพื่อให้เราได้รู้จักและก็เลียนแบบพระองค์ว่าท่าน เลียนแบบ ขอโทษเราสามารถเลียนแบบความศักดิ์สิทธิ์ของท่านอย่างไรนะครับเราก็วันนี้เราก็มาสวดพร้อมกันว่าผู้ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายได้อยู่กับพระเจ้าในสวรรค์แล้วก็ขอให้เราได้ทำตรงนั้นเพื่อเราจะได้กลับไปสวรรค์ที่เราได้จากมาเราจะได้อยู่ร่วมเป็นหนึ่งเดียวกับบรรดาผู้ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายหลังจากที่เราได้รับการชำระให้สะอาดบริสุทธิ์ด้วยพระโลหิตของพระชุมพาน้อย อีกอย่างหนึ่งในวันนี้ที่เราได้ยินนะครับก็คือว่าพระศาสนาจักรก็จงใจ ที่จะจัดวัน All Souls Day และก็ All Saints Day วันฉลองนักบุญทั้งหลายและวันภาวนาอุทิศให้กับผู้ล่วงลับทำไม เพราะว่าพ่อคิดว่าเหตุผลก็คือว่า บรรดาผู้ล่วงลับในสวรรค์เนี่ยส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าความศักดิ์สิทธิ์ของพวกท่านแต่ละคนแต่ละคน เริ่มจากแม่พระเริ่มจากนักบุญยอแซฟและอื่นๆนะครับบรรดาอัครสาวกของพระเยซูเจ้านั่นคือพวกท่านศักดิ์สิทธิ์และก็เชื่อในพระเจ้าด้วยตนเอง ผู้ศักดิ์สิทธิ์ประการต่อมาก็คือว่าบรรดาผู้ศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้ นักบุญนะครับนักบุญแม่พระนักบุญยอแซฟและอื่นๆได้สวดภาวนาเพื่อพวกเขาได้รับการชำระให้บริสุทธิ์ในขณะเดียวกันที่พี่น้องก็สวดขออุทิศให้กับวิญญาณของคนนี้คนนี้วิญญาณอภัยชำระวิญญาณที่ไม่มีใครคิดถึงวิญญาณผู้ล่วงลับต่างๆและอื่นๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งพ่อแม่ญาติพี่น้องของเราคำภาวนาของเราพิธีกรรมของเราพิธีบูชาขอบพระคุณอุทิศให้ทำให้วิญญาณเหล่านี้ได้รับพระเมตตาจากพระเจ้าและหลายคนที่พี่น้องของเราอาจจะมีหัวโจกบางคนนะครับหรือว่าบางทีที่เมื่อก่อนสมัยก่อนเราเรียกว่าเป็นแกะดำในครอบครัวบางทีพอเขาเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าเราห่วงใยว่าคนคนนี้อนาคตจะเป็นอย่างไรเขาจะได้อยู่ร่วมกับพระเจ้าหรือไม่เราสวดภาวนาให้เขาเป็นพิเศษเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นประเภทที่สองแต่ว่าเราสามารถสวดได้นะครับสวดได้เพื่อเขาจะได้รับการชำระ อย่างเราแต่ละคนวันนี้พ่ออยากจะบอกว่าเราก็สามารถที่จะเป็นแบบ แรกนะครับแบบแรกได้ก็คือว่าศักดิ์สิทธิ์เราก็รักพระเจ้าด้วยตัวของเราเอง เวลาที่เราเสียชีวิตไปแล้วอาจจะมีคนสวดให้เราอาจจะคนที่เป็นวิญญาณปกติก็ได้รับการชำระให้เป็นนักบุญในขณะเดียวกันก็เมื่อเราเราเป็นนักบุญแล้วเราก็สวดให้คนอื่นในขณะเดียวกันเราที่อยู่บนโลกนี้เราก็สามารถสวดให้กับผู้ล่วงลับได้เพราะฉะนั้นตรงนี้พระศาสนาจักรจึงเอาวันสองวันเนี่ยมาไว้ใกล้ชิดกันแล้วก็เดือนพฤศจิกก็คือ เดือนพฤศจิกก็คือเป็นเดือนที่เราสวดให้ผู้ล่วงลับเสมอ นะครับมันเป็นเส้นบางๆระหว่างวิญญาณที่เราสวดให้กับการเป็นนักบุญในสวรรค์นะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้เราได้ทำต่อไปแล้วก็ใครที่เรารู้สึกว่าเรามีข้อบกพร่องในชีวิตเยอะก็ขอให้เราได้พยายามที่จะดำเนินชีวิตให้ดียิ่งยิ่งขึ้นนะครับเราไม่ต้องรอให้คนอื่นสวดให้เราอย่างเดียวเท่านั้นเราเองต้องตั้งใจที่จะเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์ด้วย อีกประการหนึ่งที่เมื่อกี้พ่อได้บอกว่า ในหนังสือวิวรณ์ได้พูดไว้ว่ามีผู้คนที่อยู่เบื้องหน้าพระชุมพาน้อยนะครับหรือว่าเบื้องหน้าพระเยซูเจ้าในนครเยรูซาเล็มใหม่เนี่ยจำนวนที่ได้รับการประทับตรา มีหนึ่งแสน สี่หมื่น สี่พันคนนะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน คนเขาบอกว่าเป็นตัวเลขที่สมบูรณ์เวลาที่พ่อไปอ่าน เพิ่มตรงเนี้ยเขาบอกว่ามาจากอิสราเอลสิบสองเผ่า นะครับสิบสองเผ่าสิบสองตระกูล แล้วก็ แต่ละตระกูลนั้นก็หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งหมื่นสองพันคน หนึ่งหมื่นสองพันคน หนึ่งหมื่นสองพันคนรวมสิบสองตระกูลก็เป็น หนึ่งแสนสี่หมื่น สี่พัน นะครับเอามาจากไหนนะครับเขาบอกว่าในอิสราเอลเนี่ยในในสมัย พระเยซูเจ้า หรือว่าก่อนพระเยซูเจ้าชาวอิสราเอลสิบสองเผ่า เลขสิบสองถือว่าเป็นเลขที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นประชากรของพระเจ้าเลขสิบสองเนี่ยนะครับประชากรของพระเจ้ามีสิบสองเผ่า แล้วก็พวกชาวยิวก็ถือว่าเลข หนึ่งพัน นะครับหนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์เนี่ยนะครับเป็นเลขที่สมบูรณ์ที่สุดเพราะฉะนั้นจึงเอาเลขที่สมบูรณ์กับเอาเลขที่ศักดิ์สิทธิ์มารวมกัน นะครับมาคูณกันเป็น หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับแล้วก็ หนึ่งหมื่นสองพัน เอาไปคูณสิบสองเผ่าเพราะฉะนั้นหมายความว่าอะไรหมายความว่าผู้ที่ได้รับการประทับตรานั้น หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน คน ก็คือพระเยซูเจ้าไม่ปรารถนาให้คนใดคนหนึ่งที่จะ หลุดรอดไป สู่นรกหรือว่าไม่ได้รับความรอดแต่ว่าเราทุกคนก็เช่นเดียวกัน เมื่อเราได้รับการประทับตรา เราได้รับศีลล้างบาป เราได้ชื่อว่าเป็นลูกของพระเจ้าเป็นประชากรที่เลือกสรร เราก็จะอยู่ใน หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน คน เพราะนั้นอยู่ที่ว่าเราจะดำเนินชีวิตอย่างไรนะครับเพราะวันนี้พ่อบอกว่าเราทุกคนได้ชื่อว่าเป็นบุตรของพระเจ้าแล้วก็มาคิดเล่นเขาก็คิดมากเกินไปบอกว่าทำไมพ่อใช้คำว่าบุตรของพระเจ้าไม่บอกว่าบุตราหรือว่าบุตรีของพระเจ้านะครับเพราะอะไรเราเราล้างบาปแล้วเราได้รับการเป็นลูกของพระเจ้านะครับเดี๋ยวบางคนมาบอกอย่างเงี้ยว่าทำไมพ่อไม่ใช้คำว่าบุตรี สัปบุรุษในวัดนี้มีผู้หญิงมากกว่านะครับยังไงก็แล้วแต่นะครับก็เป็นลูกของพระเจ้าเพราะฉะนั้นในหนังสือดาเนียลบทที่สิบสองเนี่ยที่น้องไปอ่านดูก็ได้นะครับว่าในดาเนียลบทที่สิบสองก็จะพูดถึงเรื่องการกลับคืนชีพและก็จะพูดด้วยว่ามีคาเอล นะครับเจ้านายใหญ่ของทูตสวรรค์จะ ยืนขึ้น แล้วก็จะทำไม จะปลุกคนที่หลับจากผงคลีดินนะครับแล้วก็ทีนี้ก็จะเช็คดูว่า แต่ละคนเนี่ยมีชื่อใครบ้างที่มีชื่ออยู่ในสมุดบันทึกของคนที่จะมาเป็นประชากรของพระเจ้าในสวรรค์ เพราะฉะนั้นชาวยิวเชื่อว่าบนสวรรค์เนี่ยมีหนังสือเล่มหนึ่งซึ่งบันทึกชื่อคนที่จะมาเป็นพลเมืองสวรรค์นครเยรูซาเล็มใหม่ ก็รอแค่เราแต่ละคนไปปรากฏกายหรือปรากฏวิญญาณต่อหน้าพระเจ้าเท่านั้นเพราะฉะนั้นชื่อเราเมื่อเรารับศีลล้างบาปเนี่ยถูกส่งไปเรียบร้อยแล้วชื่อประชากรอิสราเอลถูกส่งไปเรียบร้อยแล้วก็เหลือเราแต่ละคนรอที่จะไปปรากฏตัวต่อหน้าพระเจ้า สุดท้ายเรื่องของ Beatitudes หรือว่าเรื่องของบทเทศน์บนภูเขาที่บอกว่าชีวิตของเรามีทั้งทุกข์ทั้งสุขพ่อก็เลยจะเอามาประยุกต์ให้กับพี่น้องได้เห็นตัวอย่าง ที่บางคนเขาส่งข้อความมาให้พ่อเป็นภาษาอังกฤษพ่อก็แปลสั้นๆนะครับหลายครั้งที่เรามนุษย์เนี่ยเรารู้สึกว่าเราทำความดี ในที่ทำงานของเรา เราทำความดีในครอบครัวของเรา เราทำความดีที่วัดของเรา เราทำความดีในหมู่เพื่อนฝูงของเราแต่ทำไมหลายคน มองไม่เห็นความดี หลายคนยังนินทาว่าร้ายเรา หลายคนเอาเราไปพูดลับหลัง หลายคนก็ยังดุด่าว่าเราว่าความดีของเรานั้น ยังไม่พอ เพราะฉะนั้นเราจะทำอย่างไร เมื่อเกิดขึ้นกับเราแบบนี้ พี่น้องอาจจะคิดว่า ทำดีไปแล้วไม่มีใครเห็นความดีเพราะฉะนั้น ฉันเอาคำเบานิดนึงครับฉันจะไม่ทำ ต่อไปแล้ว แต่ว่าในข้อความนั้นก็เตือนว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยถ้าเกิดผลลัพธ์ของความดีของเรามันเป็นแง่ลบถ้าเราคิดว่าเราจะไม่ทำต่อไป ก็ขอให้เราได้คิดว่าอย่างน้อยที่สุดเราเปลี่ยนแปลงโลกทั้งหมดไม่ได้แต่ว่าถ้าเกิดเราทำดีต่อไปเราเปลี่ยนแปลงสังคมตรงนั้นณที่เราอยู่เนี่ยถ้าเราทำต่อไปเราเปลี่ยนแปลงได้อันนี้เป็นข้อที่หนึ่งนะครับที่เปรียบเทียบกับบุญญาลาภแปดประการหรือว่าบทเทศน์บนภูเขานะครับอันที่สอง ก็มีเมื่อวานนี้พ่อได้ดูคลิป ผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นคนไทย แต่งงานไปอยู่ที่ประเทศจีนเป็นเมืองเล็กๆมีคนมาบอกว่าน่าจะย้ายไปเมืองใหญ่ๆมันจะสะดวกสบายกว่าแต่เขาบอกว่าเขาไม่ย้ายหรอกเพราะว่าเมืองเล็กๆเนี่ยทุกคนรู้จักกันหมดบางครั้งเขาออกไปซื้อของแล้วก็จะมีคนที่ทักเขาว่าอ้าววันนี้ไม่สอนเรียนเหรอวันนี้บอกว่าโรงเรียนหยุดอะไรต่างๆพวกนี้เขาบอกว่าชีวิตมันเรียบง่ายกว่า แล้วงานอดิเรกของผู้หญิงคนนี้อีกคนอีกอีกงานหนึ่งก็คือว่าเขาได้เปิดร้านชุดไทยให้เช่า นั่นเขาบอกว่าเด็กไทยที่ไปเรียนที่ประเทศจีนหรือนักศึกษาที่ประเทศจีนเนี่ยเขาบอกว่าชอบชุดไทยกันมาก แล้วก็มีเขาพยายามหาช่างอะไรต่างๆไม่ได้วันหนึ่งไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งแล้วก็ผู้หญิงคนนี้บอกว่าให้เราเอาชุดไทยมาให้ดูแล้วเดี๋ยวจะแกะออกให้หมดเลยแล้วก็ดูซิว่ามันตัดยังไงแล้วเขาบอกผู้หญิงคนนี้ฝีมือสุดยอดเพราะฉะนั้นเขาก็มีร้านไทยให้เช่ามีชฎาอะไรต่างๆเขาบอกว่าเขาก็ได้รับการตอบรับอย่างดีมากๆแล้วก็ไม่เคยต้องวางมัดจำไม่เคยต้องอะไรแล้วก็ทุกคนที่มาเช่าชุดไทยไปถ่ายรูปไม่เคยที่โกงเขาแม้แต่คนเดียวอันนี้อันหนึ่งแต่เขาเล่าว่าที่พ่อประทับใจก็คือว่าเวลาที่เขามีปัญหากับสามีบางทีก็ทะเลาะกันบ้างสามีชอบตะคอกเขารุนแรง เขาใช้คำนี้ว่า พ่อของสามีบอกกับสามีว่าภรรยาของเธอเนี่ยเป็นคนไทย เขาไม่มีครอบครัวอยู่ที่นี่เขาจากบ้านเกิดเมืองนอนมาเพื่อมาอยู่กับเธอเขารักเธอแล้วเธอก็รักเขาเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่มีเรื่องกัน พ่อสามีบอกว่าห้ามใช้คำพูดหยาบๆห้ามการตะคอกใส่ภรรยา เพราะเขาไม่มีครอบครัวที่นี่และเขามีครอบครัวเราเพียงครอบครัวเดียวเท่านั้นเพราะฉะนั้นให้พูดจากับภรรยาดีๆนะครับนี่พ่อก็คิดว่าเป็นส่วนหนึ่งของ บุญญาลาภแปดประการที่เราจะต้องดำเนินไปนะครับไม่ว่าจะคนที่ถูกพูดจาแรงใส่ หรือคนที่เราเคยพูดหรือว่าเราเองที่เป็นคนพูดจาแรงใส่คนอื่นนะครับเราก็ต้องควบคุมตัวเอง สุดท้ายก็มีเรื่องที่ อยากจะพูดอีกเรื่องหนึ่งนะครับเรื่องนี้พ่อประทับใจที่สุดนะครับก็คือว่ามีชายสูงวัยคนหนึ่งเขาก็ขับรถนะครับ จะพาครอบครัวไปทานข้าว แล้วเขาบอกว่าเมื่อเข้าไปที่ในที่จอดรถแล้วเขาก็เลี้ยวรถไปตามลูกศรเรื่อยๆทีนี้เขาบอกว่าเมื่อเลี้ยวรถไปตามลูกศรเรื่อยๆมันก็มีรถข้างหน้าคันหนึ่งที่เขากำลังจะออกจากซองที่จอดรถ เขาก็เลยเปิดไฟกระพริบว่าเขาเตรียมที่จะเข้าจอด ปรากฏว่าจู่ๆก็มีรถอีกคันหนึ่งที่พุ่งมาจากข้างหน้าก็คือย้อนศรมา แล้วก็ขอโทษกูก็จะจอดตรงนี้เหมือนกันนะครับ พี่น้องคิดว่ายังไงนะครับถ้าเกิดเป็นพี่น้องก็คงถ้าเป็นพ่อก็คงใจเต้นตึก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 ใช่ไหมจะเอายังไงดีปรากฏว่าในระหว่างที่เขาตัดสินใจว่าเขาก็บอกกับภรรยาว่าเรามาถูก ที่ตรงนี้น่าจะเป็นที่จอดรถของเรา ในขณะที่คนอีกอีกฝ่ายหนึ่งก็ไม่ยอม เมื่อรถอีกคันหนึ่งถอยออกไป เขาก็เลยรีบพุ่งรถไปข้างหน้า แล้วก็ถอยที่จะเข้า พอเขาพอเขาทำแบบนี้ปุ๊บ รถอีกคันหนึ่งก็เปิดกระจก แล้วก็เริ่มด่าเขาตะโกนเอะอะโวยวาย เขาบอกเขาก็คิดอยู่ แวบหนึ่งนะครับ แวบหนึ่งว่าเขาจะเอาความถูกต้องนะครับ จะเอาความถูกต้อง ยืนยันความถูกต้อง หรือ จะถอยรถออกไปเพื่อจะได้กินข้าวอย่างมีความสุข นั้นเขาบอกว่าถอยรถมาได้ครึ่งคัน ก็เลยตัดสินใจว่าขับออกดีกว่า เพราะคิดว่าก็อาจจะเป็นประสบการณ์ของพวกเราหลายๆคน ขับรถออกไปหา ที่ใหม่ดีกว่า แล้วเขาบอกว่ามันก็เป็นผลดี เพราะว่าเขาออกจากตรงนั้นไปไม่นานนะครับ นาทีสองนาที เขาก็ได้ที่จอดรถ แล้วเขาก็พาภรรยาลูกๆขึ้นไปทานข้าวด้วยความสบายใจ และเขาได้เขียนให้ข้อคิดดังนี้นะครับว่า การไม่จอดรถ ในที่ตรงนั้น แม้เขาจะเป็นฝ่ายถูก แต่ทำให้เขาชีวิตดำเนินต่อไปอย่างราบรื่นทั้งวัน นะครับ ให้เก็บมาติดใจนะครับ เขาคิดว่าเขาตัดสินใจถูก แม้เขาจะเป็นคนถูก และก็ถูกลุกลานก็ตาม อันที่สองก็คือว่าเขาบอกว่าเขามีความสุขกับอาหารมื้อนั้น ถ้าหากว่าวันนั้นเขาต้องทะเลาะ หรือมีเรื่องรุนแรงมากกว่านั้น เขาบอกว่าการกินอาหารมื้อนั้นกับครอบครัวจะไม่มีความสุขเลย อีกเรื่องหนึ่งที่เขาบอกว่าการที่คนเราเนี่ย พยายามยืนยันความถูกต้อง แล้วก็การเสียอารมณ์ กับการที่เราเสียสละและไม่เสียอารมณ์ เขาบอกว่าเราเสียสละดีกว่า แล้วก็ระหว่างที่เขากินข้าวเนี่ย เขาบอกว่าเขาคิดว่าอะไร คิดว่าพระเจ้า ส่ง เออ เขาใช้คำนี้เลยนะ เพราะคิดว่าเขาไม่ใช่คริสตชนหรอก พระเจ้าส่ง เทวดานะ พระเจ้าส่งเทวดา มาผจญทดลองเขา แต่พ่อวงเล็บในบทเทศน์เพราะว่าพระเจ้าส่งปีศาจมานะครับ ส่งปีศาจมาผจญทดลองเขา แล้วสุดท้ายก็เขาก็ได้ทำผ่านการผจญนั้นสำเร็จไป แต่ที่สุดแล้วเขาบอกว่าการผจญนั้นเขาสามารถเอาชนะได้นะครับ แล้วเขาก็สรุปสุดท้ายก็คือว่าวันนั้นเนี่ยเป็นเป็นวันที่ทำให้เขาคิดว่าถึงแม้เขาจะเป็นฝ่ายถูก แต่เขาเลือกที่จะมีชีวิตอย่างมีความสุข แล้วเขาฝึกความสุขของเขา ฝึกความเมตตา และฝึกความใจกว้าง นี่เป็นสิ่งที่ผู้ชายคนนี้ได้สรุปให้ ดังนั้นพ่อจึงคิดว่าบทเทศน์บนภูเขาหรือบุญญาลาภแปดประการ ก็เป็นเรื่องราวลักษณะแบบนี้ในชีวิตของเรา เรื่องของคนที่จอดรถก็ดี บทเทศน์บนภูเขาเขาก็เปรียบเทียบว่าบทเทศน์หลังพวงมาลัยนะครับก็ได้ นะครับ ก็ทำให้เราได้คิดนะครับ แล้วก็ได้ตระหนักว่าเราจำเป็นต้องพูดไม่ดีกับคนที่อยู่ใกล้ตัวเราหรือไม่ จำเป็นต้องตะคอกใส่หรือไม่ หรือจำเป็นต้องให้พ่อของเรามาสอนเราว่าควรดำเนินชีวิตครอบครัวอย่างไร หรือบางทีเราที่ท้อแท้จะไม่อยากทำความดี แต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็พบว่าความดีมันก็คือความดี และตรงนี้เองที่ทำให้พ่อคิดว่าไม่ว่าเราจะผจญกับเรื่องดีหรือว่าเรื่องร้าย พระเยซูเจ้าบอกกับเราว่าใครก็ตามที่ถูกเบียดเบียนข่มเหงใส่ร้ายต่างๆนานา และเราสามารถทนได้เพื่อยืนยันความเชื่อบำเหน็จรางวัลในสวรรค์ของเรานั้นยิ่งใหญ่นัก ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่าน